ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ ประเด็นข่าวใหญ่ยังคงเป็นเรื่องความคืบหน้ากรณีระเบิดที่สุขุมวิทซึ่งล่าสุดคนร้ายอีกหนึ่งคนที่หลบหนีไปถูกจับกุมแล้วที่ประเทศมาเลเซีย และอีกประเด็นที่ต้องติดตามกับการลงพื้นที่ติดตามการแก้ปัญหาน้ำของนายกรัฐมนตรี ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พาดหัวข่าวใหญ่ว่า แก๊งบึ้มอิหร่าน กะฆ่าทูตยิว อิสราเอลมั่นใจ ตำรวจเก็บหลักฐาน พบชนิดการประกอบระเบิดครั้งแรกในเมืองไทย ใช้แม่เหล็กหวังติดใต้ท้องรถสังหารเจ้าหน้าที่ทูตยิว สอดคล้องข้อมูลอิสราเอล เพิ่งเกิดเหตุกลางกรุงนิวเดลี อินเดียและจอร์เจียก่อนหน้าวันเดียวผบ.ตร.ยืนยันตรงกัน เป้าหมายสังหารบุคคลระดับสูงชาวต่างชาติ ชี้คนร้ายมีอย่างน้อย 6 คน หญิงชาติเดียวกันร่วมทีมด้วย ส่วนรายที่ 3 ถูกจับได้ที่มาเลเซีย ส่วนพาดหัวข่าวรอง ไทยรัฐนำเสนอข่าวไอ้โบ้ รัตนพล สวรพิน อดีตนักมวยแชมป์โลก 2 สมัย ชีวิตตกอับ เดินเร่ขายดีวีดี เข็นรถขายก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงชีพ เผยไม่ท้อแม้เคยคิดฆ่าตัวตายและข่าวไฟไหม้เผาเรือนจำฮอนดูรัส ย่างสดนักโทษตายสยองคากรงขังกว่า 300 ศพ ส่วนพาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เสนอข่าวการจับคนร้ายแก๊งระเบิดได้อีกหนึ่งรายที่มาเลเซีย ระบุแก๊งบึ้มมี 6 คน พร้อมเสนอภาพหน้าคนร้าย 3 คน เป็นชายถูกรวบตัวได้แล้ว อีกหนึ่งเป็นหญิงยังหลบหนี ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบบ้านเช่าหลังที่เกิดเหตุระเบิดอีกรอบส่วนเรื่องการลงพื้นที่แก้ปัญหาน้ำของนายกรัฐมนตรี เดลินิวส์เสนอข่าวว่าเล็ง 4.7 แสนไร่ พื้นที่ทำแก้มลิงหลังทัวร์นกแก้ววันที่ 3 เตรียมทุ่มงบ 49,200 ล้านบาทใน 10 จังหวัดขณะที่นายบรรหารพร้อมใช้ลุ่มน้ำท่าจีนเป็นพื้นที่ร่วมรับน้ำทำใจท่วมประจำ มากันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชน ประเด็นพาดหัวข่าวใหญ่เป็นกรณีระเบิดเช่นเดียวกัน โดยระบุว่าบึ้มไทยโยงอินเดียและจอร์เจีย เป้ารัฐมนตรียิว ขณะที่อาคารโอเชียนทาวเวอร์สุขุมวิท 19 ที่ตั้งสถานทูตอิสราเอล มีการตรวจตราเข้มรถทุกคันที่ผ่านเข้าออก โดยมีรายงานว่านายเอฮุดบารัก รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลตกเป็นเป้าการลอบสังหารครั้งนี้ ส่วนประเด็นข่าวรองเป็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญชี้ชะตา2 พ.ร.ก.นัด 22 กุมภาพันธ์นี้ ขณะที่รัฐสภาถกแก้รัฐธรรมนูญ 23 กุมภาปิดท้ายกันที่กรุงเทพธุรกิจกับข่าวสมาคมธุรกิจโรงแรมหวั่นท่องเที่ยวสุดยาวถึงสงกรานต์หลัง 10 ประเทศออกประกาศเตือนพลเมืองระวังเดินทางท่องเที่ยวไทยโดยกรุงเทพธุรกิจยังเผยโฉมหน้า 2 ผู้ต้องหาพัวพันแก๊งระเบิด โดย 1 รายถูกจับได้ที่มาเลเซีย ส่วนฝ่ายหญิงยังหลบหนีอยู่ กลับมาติดตามข่าวหน้าหนึ่งได้ที่นี่กับ bangkokvoice.com ค่ะ